สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีนะฮะมีข่าวของครูบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกไทยของเรามาอัปเดตให้รับชมกันครับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 นะครับผมทางครูบัวขาวบัญชาเมฆครับได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาต่อยหลายไฟท์นะครับผมในศึก BKFC ฮะ Bare Knuckle Fighting Championship ศึกรายการมวยสากลแบบไร้นวมครับต่อยกันแบบมือเปล่านะฮะ อันนี้นะครับผมเป็นรายการชื่อดังจากทางอเมริกาครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยได้มีการจัดการแข่งขันไปแล้วทั่วโลกนะฮะโดยในเมืองไทยนะครับผมได้จัดการแข่งขัน BKFC Thailand นะครับมาแล้วถึง 2 ครั้งนะครับผมที่พัทยานั่นเองโดยแอดมินทีเนี่ยก็ได้ไปรับชมมานะครับในครั้งที่2ฮะต้องบอกว่าจัดการแข่งขันได้ดีนะครับผมแล้วด้วยกติกาเนี่ยทำให้นักชกเนี่ยมาต่อยกันได้ดุเดือดมากๆเลยครับ ในครั้งที่3นะครับจะจัดขึ้นที่กรุงเทพครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับส่วนจะเป็นสถานที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแอดมินทีเนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารในมวยไทยฮีโร่กันให้รับชมนะครับสำหรับครูบัวขาวครับได้ให้สัมภาษณ์ครับว่า ในการแข่งขัน BKFC เนี่ยตัวทางครูบัวขาวเนี่ยได้ดูแล้วก็สนใจมาอยู่แล้วนะครับในเมื่อ 11 ปีก่อนนะครับทางครูบัวขาวได้เคยไปชกที่อเมริกาฮะแล้วก็มีคนสนใจมากมายปัจจุบันเนี่ยครูบัวขาวก็สนใจที่จะกลับไปต่อยที่อเมริกาอีกครั้งเพื่อให้ได้แฟนๆกีฬาการต่อสู้ของทางอเมริกาเนี่ยได้รับชมฝีไม้ลายมือของครูบัวขาวครับก็ต้องบอกว่าเป็นการตกลงข้อบรรลุที่น่าสนใจนะครับผมทั้งทางรายการด้วยแล้วก็ทางครูบัวขาวเนี่ยได้ผลประโยชน์ที่ดีต่อกันทั้งคู่นะครับทางรายการเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญานักชกระดับโลกนะครับผมที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็แข่งขันมีชื่อเสียงในคิก boxing ในมวยไทยในชูต boxing ไปนะครับแล้วก็ทางครูบัวขาวเนี่ยก็ได้ไปต่อยในศึกรายการที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกด้วยนะฮะทาง BKFC นะครับผมเคยจะเซ็นสัญญานะครับกับทางไมค์ไทสันนะครับด้วยมูลค่าเนี่ยประมาณ 20 ล้านเหรียญหรือว่าปัจจุบันเนี่ยประมาณ 700 ล้านบาทเนาะเพื่อให้ไปชกในศึก BKFC นะครับแต่ว่าทางไมค์ไทสันเนี่ยปฏิเสธไปนะฮะอาจจะดูกังวลเรื่องของความอันตรายนะครับกลัวจะไปต่อยใครตายหรือว่านวมมืออาจจะเจ็บอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าใน สายตาของชาวต่างชาติเนาะอาจจะมองว่ามันเป็นกติกา กีฬาที่อันตรายนะครับสำหรับมวยไร้นวมเนาะเพราะมันไม่มีนวมอาจจะบาดเจ็บง่ายแล้วก็ดูอาจจะแตกง่ายอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางคนไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะฮะเพราะว่าในวัฒนธรรมของเรานะครับกีฬาของเราเองด้วยนะครับมวยไทยเนี่ยหมัดเท้าเข่าศอกนะครับผมสามารถที่จะออกอาวุธแล้วก็สร้างบาดแผลอะไรแบบนี้เนี่ยให้กับทางคู่ชกเนี่ยหนักกว่าหมัดอยู่แล้วนะครับมือเปล่าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในกติกามวยคาดเชือกสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต่อยกันด้วยมือเปล่าหรือว่าจะคาดเชือกก็ได้นะครับการคาดเชือกเนี่ยเป็นแค่เซฟมือเท่านั้นเองนะฮะอันนี้สามารถที่จะขึ้นชกได้มือเปล่าก็ได้คาดเชือกก็ได้อยู่แล้วแล้วก็ในกติกาของ BKFC เนี่ยปกติแล้วนะฮะ ถ้าเป็นมวยสากลเนี่ยเวลาเราโดนต่อยแล้วก็ล้มลงไปหรือว่าโดนอาวุธล้มลงไปเนี่ย3ครั้งใน 1 ยกนะครับกรรมการก็จะยุติการชกเลย แต่ว่าใน BKFC เนี่ยจะไม่มีการยุติการชกนะครับแค่หักคะแนนลงไปเฉยๆก็คือสามารถที่จะลุกขึ้นมาต่อยต่อได้ คุณก็สามารถที่จะต่อสู้ได้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้แตกต่างจาก มวยคาดเชือกของเรานะครับผมที่ถ้าเกิดว่าคุณต่อยโดนต่อยร่วงหรือโดนอาวุธร่วงลงไป คุณลุกขึ้นมาต่อยต่อได้ กรรมการก็อนุญาตให้ต่อยต่อได้นะครับ สำหรับการชกของ BKFC เนี่ยจะชก 2 นาที 5 ยกนะครับ ถ้าเกิดครบ 5 ยกเนี่ยก็จะมาตัดสินคะแนนกันนั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกว่าก็เป็นข่าวที่น่าสนใจครับ เราอยากรู้มากเลยนะครับผมว่าทางครูบัวขาวเนี่ยจะได้ขึ้นชกกับใครในไฟต์แรกนะครับ ที่ได้ทราบข่าวมาเนี่ยน่าจะขึ้นชกในเดือนกันยายนนี้เลยนะครับโดยจะเจอกับใครเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีอัปเดตข่าวก็จะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยทางครูบัวขาวก็จะได้เดินทางไปแข่งขันที่อเมริกานั่นเองครับ ก็โอ้โหอันนี้นี่น่าสนใจมากๆนะครับ มีติ่งมาเล็กน้อยนะครับผมนั่นก็คือทางเดฟ เลดัคนะครับ นักชกที่เป็นชาวฝรั่งเนาะแล้วก็ไปฝึกมวยพม่า จริงๆอ่ะเคยฝึกมวยไทยแล้วก็ไปชกไปต่อยในมวยพม่าแล้ว เหมือนกับว่าได้เป็นแชมป์มวยพม่าเนาะอันนี้เนี่ยก็มีการบอกว่าอุ้ยเซ็นดีมากเลยครับเซ็นสัญญาผมเลย ผมอยากจะไปต่อยกับบัวขาวนะครับในศึก BKFC นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะมาต่อยได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็น BKFC เนี่ยโอเคนะมันเป็นนวมมือเปล่า แล้วก็เหมือนกติกามวยสากลนะไม่มีหัวโขกไม่มีอะไรแบบนี้ก็ถ้าเกิดเจอกันได้ก็ดี แต่ต้องดูเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับเพราะเดฟเนี่ยน้ำหนักมากกว่าทางครูบัวขาวเยอะทีเดียว แต่ว่าถ้ารายการนี้สามารถเซ็นกันมีเงินแล้วก็เซ็นสัญญามาชกกันได้เนี่ยก็น่าสนใจครับเพราะว่าเดฟนี่เห็นว่าพยายามที่จะยั่วยุทางครูบัวขาวมานานแล้วเนาะอย่างที่เห็นเลยนะครับผม ก็ยังไงฝากนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ทราบข่าวนี้แล้วยังไงฝากแชร์นะครับผมให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับ แล้วก็ลองเดามาหน่อยนะครับผมว่าในเมืองไทยเนี่ยคู่ชกของทางครูบัวขาวเนี่ยจะเป็นใครนะครับ แล้วก็ถ้าไปอเมริกาแล้วเนี่ยจะเป็นใครนะครับ ถ้าเกิดว่าแอดมินเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารแล้วก็จะมาแนะนำให้ได้รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวแอดมินจะนำข่าวข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะทางครูบัวขาวหรือว่าทาง BKFC เนี่ยมาให้รับชมกัน ถ้าเกิดมีการอัปเดตนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ